สวัสดีค่ะ เป็นงาน โปโลนะคะ ปกเชิ้ต เป็นชุดเดรสนะคะ เป็นเจาะโปโล เข้าเอวนิดๆค่ะ เป็นทรงตรง แขนประมาณสามส่วน ทำอยู่ที่ เอ็กซ์ แอล นะคะ อกสี่สิบนิ้ว มาทำกันเลยค่ะ แม่แบบ เสื้อนะคะ เอ็กซ์ แอล อยู่ที่ อี พี หนึ่งเจ็ดศูนย์ นะคะ เพื่อนๆไปก๊อป แม่แบบเสื้อออกมาได้นะคะ เป็นงานปิดเกล็ดครึ่งไหล่ ปรับไหล่เรียบร้อยนะคะ แม่แบบเสื้อช่างจะมีชิ้นหน้า ชิ้นหลังแล้วก็แขนนะคะ ช่างลงตั้งแต่ไซส์ S นะคะ อก สามสิบสี่ นิ้ว จนถึง ห้า เอ็กซ์ แอล นะคะ อก สี่สิบแปด นิ้ว เพื่อนๆตรงกับรอบอก อี พี ไหนก็ไปสร้างแม่แบบเสื้อออกมาได้นะคะ ความยาว ความยาวชุดนี้ไม่ยาวมากนะคะ ประมาณเข่า ประมาณเข่าก็จะ ถ้าเหนือเข่านะคะ จากเอวเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วก็ประมาณกลางเข่านะคะ ยี่สิบสอง นิ้วเนี่ยเกือบเกือบจะปิดเข่านะคะ ขึ้นอยู่กับความสูงด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบประมาณนี้จะยาวลงไปหน่อยครึ่งน่องก็ ความยาววัดได้เลยนะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยครึ่งน่อง แต่อันนี้ทำตามแบบนะ ลงมาจากเอวประมาณ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว เป็น ออกจะตรงๆนะคะ ออกจะตรงๆ ไม่บาน แต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาสอบก็ได้นะคะ แม่แบบเนี่ยสะโพกเราจะบวกแปด แต่ตามแบบเนี่ยสะโพกเขาก็จะหลวมๆนะ เราจะใช้บวกแปดก็ได้นะคะ ก็สะโพกเท่าไหร่เนี่ยเราก็วัดมาเลยค่ะ เท่ากัน เป็นแบบตรงๆ ตรงๆอันนี้คือไม่สอบนะคะ ถ้าจะชอบสอบเนี่ยวัดเข้ามาได้เลยค่ะ สอบไม่มาก สองเซน ถ้าสอบนะคะ ไม่มากเนี่ย สองเซนก็ตีมาได้เลยค่ะ ประมาณนี้ เกล็ดนะคะ ปิดเกล็ดเลยค่ะ แม่แบบเสื้อที่เป็นงานปิดเกล็ดครึ่งไหล่เนี่ย สามารถจะทำเกล็ดข้างใต้ทรงนะคะ แล้วก็จะเป็นทรงบานได้เลยนะคะ ทำได้หลายแบบ หรือว่าจะเป็นแบบแยกที่ช่างกำลังจะแยกนะคะ ไม่หลวมมาก ก็ปิดเกล็ดมาเลยค่ะ ปิดเฉพาะเกล็ดไหล่นะคะ วงแขนเรายังไม่ปิด เดี๋ยวเราจะย้ายขึ้นมาที่คอนะคะ เป็นงานผู้หญิง เข้าเอวนิดนึงก็ได้ค่ะ หนึ่งเซนได้แล้วเราก็แยกเลยค่ะ ตัดมาที่เส้นเอว แล้วก็ตัดมาที่เส้นอกสูงเลยนะคะ เราจะแยกเรียบ เพราะว่าถ้ากระดาษอย่างเงี้ยเราจะวางไม่ได้นะคะ ตัดขึ้นมาเลยค่ะแยกเรียบเลยนะคะ ได้ในจุดนี้ตรงเอวเนี่ย ใช้ด้านล่างนะคะ ตรงนี้แบ่งครึ่ง จากเนี้ยมาเราก็แบ่งครึ่งตีมาที่อกเลยค่ะเรียบร้อยนะคะ ชิ้นหลัง ชิ้นหลังเราใช้ด้านหน้าเป็นเกณฑ์นะคะ เพราะเวลาแยกเนี่ยเราจะวัดลงมาเหมือนด้านหน้าไม่ได้นะคะ เขาจะต่างกันนิดนึง เราจับตรงเส้นอกนะคะ เป็นเป็นเกณฑ์ แล้วก็ไล่มาค่ะ เส้นเขาจะเคลื่อนกันนิดนึง เพราะเราแยกตรงนี้นะคะ เราก็ใช้เส้นอกไล่มาเลยค่ะ ได้แล้วก็ตีตรงๆเลยค่ะ ทรงตรงนะคะ ตรงนี้เท่าไหร่ วัดออกมาเท่ากันค่ะ ตีตรงๆมาค่ะ ถ้าจะเอาสอบนะคะ เหมือนกับด้านหน้าสอบเข้าสองเซนก็สองเซนเท่ากันค่ะ ให้เหมือนกับด้านหน้านะคะ ถ้าด้านหน้าสอบเราก็สอบ ถ้าด้านหน้าตรงเราก็ตรงนะคะ ถ้าเป็นกระโปรงทรงแนวเนี้ย เราไม่ต้องตีด้านข้างขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้บาน เราไม่ต้องตีขึ้นอย่างนี้นะคะ ใช้เส้นตรงๆนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้เป็นกระโปรงบานนะคะ รอบคอ อันนี้ชิ้นหลัง ด้านหน้าเอาเอวเข้า ด้านหลังเข้าด้วยค่ะ หนึ่งเซน ทำให้เหมือนกับด้านหน้านะคะ เป็นงานทบหลังนะคะ ใส่แบบสวมขึ้นมาเหมือนกับสวมกระโปรง แต่ถ้าต้องการสะดวกสวมง่ายๆ ด้านหน้าจะเป็นโปโลจะติดกระดุมหลอก ด้านหลังเป็นซิปได้นะคะ ถ้าจะด้านหลังจะเป็นซิปเนี่ยวัดเข้ามาหนึ่งเซนค่ะ ก็ตีเป็นซิปขึ้นไปเลยนะคะ มาดูในส่วนของโปโล จากเส้นกลางนะคะ วัดเข้าเซนครึ่ง วัดออกเซนครึ่ง จะทำโปโลอยู่ที่สามเซนนะคะ วัดออกเซนครึ่ง วัดเข้าเซนครึ่ง โปโลไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กนะคะ เส้นกลางเนี่ยต้องแบ่งครึ่งทุกตัวนะคะ แต่นี้จะกะ ว่าเราจะอยู่เท่าไหร่นะคะ ให้เหนือเอวขึ้นมาค่ะ จะใช้เส้นเอวกับเส้นอกแบ่งครึ่งเลยก็ได้ หรือว่าจะเอาลงไปอีกนิดนึงก็ได้นะคะ จะแบ่งครึ่งตรงนี้เลย หรือว่าจะลงไปอีกนิดนึงก็ได้ รอบคอ เอ็กซ์ แอล นะคะ อืม จากปุ่มคอลงมาสองเซน จากข้างคอเซนครึ่ง เป็นคอปกเชิ้ตนะคะ เป็นเชิ้ตผู้หญิงนะคะ ได้แล้ววัดรอบคอหลัง จับจุดตรงข้างคอเป็นเกณฑ์นะคะ แล้วก็ไล่ไป ติ๊กไว้ค่ะ คอหลังลงหนึ่งเซน เราวัดรอบคอไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะสร้างคอ สร้างปกเชิ้ตนะคะ ตั้งใส่วัดค่ะ สิบสามครึ่ง ได้ยี่สิบสามนะคะ รอบคอหน้าหลัง ยี่สิบสามเซน ด้านหลังถ้าเพื่อนๆจะเอาซิปหลังนะคะ เส้นเอวเนี่ยวัดเข้าหนึ่งเซน จุดคอนี้วัดเข้าครึ่งเซนนะคะ ซิปเขาจะได้ไม่โป่งขึ้นมา ถ้าเพื่อนๆตัดใส่เองนะคะ เกล็ดเนี่ยเราปิดได้เลย เราไม่ต้องย้ายก็ได้ค่ะ เนี่ยเราก็ปิดได้เลย เขาจะพองนิดๆก็วางลงไปได้เลยนะคะ ถ้าถ้าตัดเอง แต่ถ้าช่างจะทำให้ลูกค้านะคะ ก็จะต้องย้ายขึ้นมาตรงนี้นะคะ เพื่อไม่ให้กระดาษเขาพองนะคะ หนึ่งเซนเหมือนกันค่ะ ตรงจุดนี้เท่าเดิม อันนี้ย้ายเกล็ดนะคะ ย้ายเกล็ดวงแขน ได้ในจุดนี้เช็คบ่าหน้าใหม่นิดนึง บ่าหน้า เอ็กซ์ แอล ประมาณ สามสิบหก จากเส้นกลางหน้านะคะ สิบแปด เซน ก็เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้มาดูในส่วนของปก ตีตรงๆมาเลยค่ะ ตีเป็นฉากตรงๆขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้ด้านหลังนะคะ รอบคอเมื่อกี้วัดได้ ยี่สิบสาม หน้าหลังนะคะ วัดมาเลยค่ะ ยี่สิบสาม เซน ตีเป็นฉากตรงๆขึ้นมาเลยค่ะ ได้แล้ววัดขึ้นมา สาม เซน สาม เซน ตีเป็นเส้นตรงค่ะ ส่วนของรอบคอนะคะ เราจะแบ่งสามส่วน ยี่สิบสาม แบ่งสามส่วน เราใช้ส่วนนี้นะคะ ในจุดนี้วัดขึ้น เซนครึ่ง หรือจะเซนหนึ่งก็ได้นะคะ ช่างใช้อยู่ประมาณเซนครึ่ง ได้แล้วนะคะ ใช้ไม้นกแก้วนะคะ โค้ง จุดนี้นะคะ กับจุดนี้ ได้ในส่วนนี้นะคะ จากจุดเนี้ยวัดเข้ามาสามเซน จากจุดนี้นะคะ สามเซน ตีตรงๆขึ้นไปเลยค่ะ เราจะใช้ปกอยู่ประมาณ หกเซนนะคะ วัดมาเลยค่ะ หกเซน จากจุดนี้นะคะ หกเซน ตีตรงๆมาค่ะ ในส่วนของปกบนนะคะ เราจับแบ่งครึ่ง จุดนี้นะคะ แบ่งครึ่ง ตรงปลายปกจะแหลมนิดนึง วัดขึ้น เซนครึ่ง วัดออก เซนครึ่งนะคะ จากจุดเนี้ยเซนครึ่ง จากจุดเนี้ยเซนครึ่ง เราก็โค้งเลยค่ะ โค้งจากจุดนี้นะคะ แล้วก็จากมุมนี้ก็ตีไปเลยค่ะ จากมุมนี้นะคะ วัดเข้าครึ่งเซน เราจะมนปลายนิดนึงค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเม็ดกระดุมนะคะ แต่ในส่วนนี้จากจุดนี้นะคะ วัดขึ้นหนึ่งเซน ใช้ไม้โค้งค่ะ ส่วนนี้จะตัดทิ้งนะคะ ไม่ใช้ เรียบร้อยนะคะ ปกเชิ้ตเป็นแขนแนวสามส่วน ความยาว สามสิบแปด ความยาวนี่ก็แล้วแต่นะคะ สามส่วนก็จะประมาณสามสิบแปดเนี่ยค่ะ ตีตรงๆมาเลยค่ะ แนวใส่สบายนะคะ วัดเข้ามาสองเซน ใช้ไม้โค้งค่ะ นิดนึง ให้เขาโค้งนิดนึง แม่แบบเสื้อนะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล อี พี ที่หนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ เพื่อนๆไปก๊อปแม่แบบออกมาได้ ก็เรียบร้อยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ